สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินข้าวกับป้าวรรณคือเก่าเนาะค่ะ เมียฝรั่งทำงานชีวิต ใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะ กะมีอีหยังกะเฮ็ดกินเองเนาะค่ะ อันนี้ยำป้าวรรณบ่ได้เฮ็ดเองนะคะ ป้าวรรณห่อมาก็มีแค่ไส้กรอกนี่ค่ะ ฮอทดอก ราดน้ำจิ้มเนาะค่ะ ป้าวรรณก็เฮ็ดน้ำจิ้ม แล้วก็ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นเป็นหลานยำมาให้เนาะ เมื่อวานวันเกิดนาง นางก็เลยยำวุ้นเส้น ป้าบ่ได้ไปกินนำ กะแซ่บอยู่ค่ะ แซ่บอยู่นะ นางเอามาให้แต่เมื่อวานหรอกค่ะ แต่ว่าป้าบ่ว่า เอามากินทำงานเนาะค่ะ บ่ต้องเฮ็ดกับข้าว <laughs> แล้วก็ป้าวรรณก็มีสังขยา ใบเตย แล้วก็มีปาท่องโก๋เนาะค่ะ กะมีหยังก็กินเนาะค่ะ เพราะว่ามันอยู่นี่มันบ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ เว้าคลิปใดก็เปรียบเทียบใส่บ้านเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่นี่แม่นอยู่แนวอยู่แนวกินสะดวกสบาย แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดเองค่ะ เป็นส้มตำเป็นยำเนาะค่ะ ก็สิอยู่ประมาณ 10-20 เนาะค่ะ ก็เฮ็ดกินเองมันก็สะดวกสบายอยู่ แต่ว่าหั่นบ่มีเวลาค่ะ ก็นี่ล่ะก็คิดฮอดเพื่อนๆ เนาะค่ะ ก็บ่ได้กินโดนแล้ว ก็เลยว่ามาเฮ็ดคลิปกินคุยเม้าท์มอยกันจักหน่อยเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวนี้ป้าวรรณก็บ่ได้เข้าไปหาเพื่อนๆ เนาะค่ะ ก็บ่ได้ไปหาเพื่อนใหม่ กับเพื่อนเก่าก็ยังไปหาเพื่อนยังบ่ทันได้หมดอยู่ <laughs> ที่เพื่อนเพื่อนๆ เพิ่นเข้ามาชมป้าวรรณเนาะค่ะ แต่ป้าวรรณก็ยังบ่ได้ไปเนาะค่ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เฮาก็ไปกันเรื่อยๆ เนาะค่ะ ก็ฟังข่าวฟังคราวของยูทูบเพิ่นเนาะ ก็เพิ่นก็สิเปลี่ยนกฎเปลี่ยนหยังใหม่เนาะค่ะ เพื่อนๆ ก็คือสิฮู้แล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนกฎเปลี่ยนหยังใหม่เนาะค่ะ ก็เป็นนั่น แล้วแต่เจ้านายเพิ่นสิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็ว่ากันไป ก็เฮ็ดไปค่ะ พอได้คุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะค่ะ เพิ่นว่าผู้นั้นเฮ็ดนี่ ผู้นี้เฮ็ดนั่นเนาะค่ะ ก็สนุกสนาน ก็ม่วนๆ ไปเนาะค่ะ ป้าวรรณก็ไปหาเพื่อนเรื่อยๆ ค่ะ ก็อย่าซีเรียสกับป้าวรรณเด้อค่ะ <laughs> ก็เฮ็ดไปก็เป็นม่วนเป็นหยังไปเนาะค่ะ สำหรับป้าวรรณเนาะค่ะ ก็ไปหาเพื่อนหานี่คือเก่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ไปเร็วเนาะค่ะ แต่ว่าก็ไปอยู่ แต่ว่าก็ไปเรื่อยๆ ค่ะ เพราะว่าป้าวรรณก็กินข้าวเที่ยงเนาะค่ะ กินข้าวเที่ยงกับป้าวรรณค่ะ บ่แม่นข้าวดอกค่ะ กินยำค่ะ เพราะว่าบ่ได้หุงข้าว อาทิตย์นี้บ่ได้หุงข้าวเลยค่ะ <laughs> เอาห่อแต่แนวกลับมากินค่ะ ห่อแต่แนวกลับมากินค่ะ มาค่ะ กินซิมยำก่อน ถ้ามันกินใหม่ๆ ก็สิแซ่บอยู่ อันนี้มันก็ค้างคืนแล้วเนาะ ใส่ตู้เย็นไว้ แซ่บคือเก่าล่ะค่ะ เพิ่นยำง่ายๆ เนาะค่ะ ใส่หมูยอ ใส่ไส้กรอกเนาะค่ะ แต่ว่าปาท่องโก๋ป้าวรรณบ่ได้เฮ็ดเองนะคะ เป็นน้องเพิ่น เพิ่นมาอยู่เนี่ย อยู่ตรงข้าม บ้านตรงข้ามกับโรงงานป้าวรรณอยู่เนี่ย เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเอาแป้งมาให้ ป้าวรรณทอดเองค่ะ ปาท่องโก๋ไร้คู่ค่ะ <laughs> ผู้อื่นก็เฮ็ดปาท่องโก๋มีคู่ รักกันเหมือนปาท่องโก๋น่ะนะ กอดกันไว้แน่นๆ อีหยังประมาณนี้นะ แต่ของป้าวรรณเป็นปาท่องโก๋ไร้คู่เลย ปั้นๆ ก็ตัดๆ โยนลงโยนลงค่ะ <laughs> 3 ทุ่มทอดปาท่องโก๋ <laughs> ความบ่มีเวลา ค่ะ ม่วนๆ กันเนาะค่ะ อย่าซีเรียสค่ะ อยู่กัน แบบว่า เอาสบายๆ เนาะค่ะเนาะ แซ่บคือเก่าค่ะ ค้างคืนก็แซ่บค่ะ บ่ทิ้งค่ะ อาหารไทยมันจั่งใดก็บ่ทิ้งค่ะ ตำบักหุ่งพวกยำให้ป้าวรรณบ่ทิ้งค่ะ เฮ็ดยูทูบก็พอได้เบิ่ง พอได้คุยนำหมู่เนาะค่ะ เบิ่งหมู่ไปเก็บเห็ดแด่ เก็บผักป่าแหน่ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งยูทูบให้มีประโยชน์นี่ก็มีประโยชน์เด้ค่ะ มีประโยชน์อีหลี เพราะว่าหลายๆ ช่องเพิ่นก็แชร์ประสบการณ์เพิ่นเนาะค่ะ เบิ่งให้มีประโยชน์เนาะค่ะ มีประโยชน์อีหลีเนาะค่ะ อยากเป็นแม่ค้าก็เป็นได้ เบิ่งในยูทูบเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะ ฝนก็ตกดีดีอาทิตย์เนี่ย ปีนี้อากาศฝนตกดีขนาดค่ะ ญาติพี่น้อง ตั้งแต่เป็นโรคเป็นภัยมาเนี่ย บ่ได้นั่งกินข้าวร่วมกันเนาะค่ะ เพราะว่าแยกกินของไผของมัน ซุมที่เคยไปกินโรงอาหารนำกันก็บ่ได้ไปกินค่ะ แยกไผแยกมันตอนนี้ จักปานใดสิได้เข้ากลุ่มกัน นี่แหละค่ะ ชีวิตเมียฝรั่ง ถ้าบ่เฮ็ดงานก็เสียดายเวลาเนาะค่ะ เฮามาอยู่ต่างเมืองนอกเมืองนา ผู้ใดก็ว่าได้ผัวฝรั่ง คือเฮ็ดงานอยู่ ว่าซั่นว่า พี่น้องเอ้ย เฮาสิทิ้งเวลาไปเฮ็ดหยัง เฮาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก ถ้าเฮาได้เฮ็ดงาน ชั่วโมงหนึ่ง ถ้าว่า 10 บาทบ้านเขา ไปแลกเงินบ้านเฮาเบิ่งโลดล่ะครับพี่น้อง เนาะ เพราะว่าเงินต่างประเทศมันไปแลกบ้านเฮาเนาะ มันได้หลาย เฮาก็บ่อยากทิ้งเวลาเนาะค่ะ ถ้ามีคนจ้างอยู่ มีคนนั่นให้เฮาไปเฮ็ดน่ะ ฟ้าวไปเฮ็ดเอาโลดค่ะ เดี๋ยวเฮาบ่มีแฮงเฮ็ด เฮาสิคิดฮอดเนาะค่ะ เฮ็ดเอาค่ะ สิได้ยากปานใดเนาะค่ะ เฮ็ดงานเนาะ พอดีป้าวรรณก็โชคดีอย่างเดียว ถึงงานมันสิหนักแน่ แต่ว่าเฮ็ดไปในความสำบายใจเนาะค่ะ เพราะว่าป้าวรรณเฮ็ดอยู่นี่ มีป้าวรรณผู้เดียว คนไทยเนาะค่ะ แล้วก็อยู่ออฟฟิศนี่ก็ป้าวรรณกับผู้หญิงคนเดียวเนาะค่ะ ก็มันก็เลยบ่มีผู้ใดมายุ่งมาวุ่นวายนำ ก็เฮ็ดงานของหน้าที่เจ้าของไป มาก็เฮ็ดงาน แล้วก็กินข้าวเลิกงาน มันก็มีความสุขไปกับงานเนาะค่ะ เฮามีความสุขไปนำงาน เฮามีความสุขกับครอบครัว มันก็เป็นโชคดีที่ได้เจองานนี้ กว่าสิได้เจองานนี้ก็ กว่าสิได้เฮ็ดก็ ป้าก็เริ่มคล่องเริ่มหยังแล้วก็โอเค ก็เป็นอีหยังที่แฮปปี้ค่ะ ก็แฮปปี้กับงานเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดไป เฮาบ่ต้อง ป้าบ่เคยคิดว่า มีผัวฝรั่งต้องแบบนั้นแบบนี้ เว้าก็เว้าเนาะค่ะ อยู่นี่เพื่อนๆ คนไทยที่เพิ่นอยู่เพิ่นก็เฮ็ดงานหมดซุคนแหม เฮาสิอยู่บ้านเฮ็ดหยังแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็มีผัวฝรั่งคือกันกับเฮา เพิ่นก็ยังเฮ็ดงาน เฮาก็เฮ็ดคือกันแล้วเนาะ ถ้ามีคนจ้างเนาะค่ะเนาะ ก็นี่ล่ะเนาะค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งอยู่ต่างแดนเนาะค่ะ ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีหยังคือทำกินเองหมดอะค่ะ คือพึ่งตัวเอง ต้องเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด นี่แหละ ป้าวรรณดึงมาแชร์ให้ฟัง เว้าให้ฟังเนาะค่ะว่า ผู้เพิ่นสบายก็สบาย แต่ว่ามันก็ความสุขแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะค่ะ ก็อยู่ที่เฮาเฮ็ดเอาเนาะค่ะ เฮาอยากมีความสุขหลาย เฮาก็เฮ็ดเอา เฮาอยากมีความทุกข์ เฮาก็เฮ็ดเอาค่ะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดให้เฮาดอกค่ะ ความสุขความทุกข์เฮาสร้างเองทั้งนั้นค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆ เนาะค่ะ อย่าซีเรียสมากค่ะ มีอีหยังก็เฮ็ด มีอีหยังก็กิน อยู่แบบสบายๆ แบบมีความสุขเนาะค่ะ เพราะว่าคนเฮาบ่ เอาเว้าแบบง่ายๆ เนาะ แบบว่าบ่ต้องซีเรียสอิหยัง บ่มีผู้ใดอยู่ถึง 100 ปีเนาะค่ะ กะเฮาเฮ็ดชีวิตของเฮา ความสุขของเฮาให้มีความสุข ในมื้อนี้ และมื้ออื่น บ่ฮู้มื้ออื่นเฮาสิได้พ้อกันบ่ อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ กะเฮ็ดไปเนาะค่ะ กะสร้างความสุขให้ตัวเอง สร้างความสุขให้ครอบครัวไปเนาะค่ะ กะแม่นอยู่คนเฮาอยู่เมืองนอก อยู่เมืองไทย อยู่ไสเฮาก็คิดฮอดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนไทยเฮาก็อยู่มาก็เป็นชีวิตครอบครัวเนาะค่ะ เอาพี่เอาน้องเนาะค่ะ แต่ฝรั่งเขาเป็นโตของตัวเอง เขาบ่ได้เอาพี่เอาน้องเนาะค่ะ เขามีญาติพี่น้องอยู่ แต่ว่าเขาบ่เพิ่งกันเนาะค่ะ เขาพึ่งตัวเองเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆ ไว้เนาะค่ะ เป็นข้อคิดเตือนใจเนาะค่ะว่า อยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทย ถ้าเฮาเป็นตัวของตัวเอง เฮาก็บ่เป็นทุกข์เนาะค่ะ ก็สร้างชีวิตด้วยตัวเอง สร้างความสุขให้ตัวเองเนาะค่ะ ก็คลิปนี้ก็ป้าวรรณเม้ามอยมาหลายแล้ว ก็คิดถึงเพื่อนๆ เนาะค่ะ ก็เฮ็ดกันไปเนาะค่ะ ก็ป้าวรรณก็ไปหาสาเนาะค่ะ ก็ไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ เพราะว่าป้าเฮ็ดยูทูบเพราะว่าได้คุยนำเพื่อน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะค่ะ ได้เบิ่งประสบการณ์ของกันและกันเนาะค่ะ ก็ช่องของป้าก็บ่ได้มีสาระอิหยังดอก ก็มาเม้ามอยมากินอ้อเยาะแอะแยะจั่งซี้ล่ะค่ะ เอาอ้อเยาะไปเรื่อยๆ ค่ะ เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ